ลองใช้บอก ปลาใช่ไหมคะ เราก็จะแนะนำว่า ไอ้ทำบ่อไว้แยกเราก็คอยหยิบออกไปใช้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยยูเรีย เอ้ยลดการใช้ปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้ใช้ปุ๋ยเคมีก็เหมือนกับว่า ก็กลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะลด ก็กลายเป็นเพิ่มไปอีกเนี่ยค่ะ ส่งเสริมมาประมาณสี่ สี่ปีค่ะ เอ่อแล้วก็ได้ประมาณ น้ำหนักสดประมาณร้อยกิโลค่ะ ต่อเดือนค่ะ จุดมุ่งหวัง จุด เป้าประสงค์อะค่ะ ที่เราเราเพาะแหนแดงก็คือให้เกษตรกรนำไปเพื่อลดต้นทุนการผลิต ทั้งการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ ลดต้นทุนเรื่องอาหารนะคะ เพราะว่าตัวแหนแดงเนี่ยค่ะ นอกจากจะมีไนโตรเจนสูงแล้วนะคะ ก็จะมีโปรตีนสูงด้วย ซึ่งอย่างสัตว์ที่กินพืชอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบอย่างเป็ดอย่างไก่อย่างปลา หอยเชอรี่สีทองอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกษตรกรเคยเข้ามาขอเนี่ยค่ะ ก็จะ ขอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปให้เลี้ยง เราก็ส่งเสริมให้เขาเอาไปเลี้ยงต่อค่ะ ค่ะ
นอกจากแบบสดแล้วมีแบบแห้งทำอะไรได้บ้างคะ
แบบแห้งนี่ก็คือเราเอาแบบสดเนี่ยค่ะ ไปตากแห้ง แล้วก็เอามาผสมกับดินนะคะ เป็นวัสดุปลูก เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็คือ อุ้มน้ำสูง คล้ายๆพิษมอส แล้วก็ราคาถูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกษตรกรเขาไม่มี ปัจจัยพอเยอะพอก็ใช้ใช้ตัวนี้แทนได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะใช้ขี้วัวมากกว่า อยู่เคี้ยวๆแบบนี้ค่ะ
เออเนี่ยแดงแต่มันเขียวนะ
ค่ะ ก็คือสมมติถ้าเกิดแบบ พอมันแก่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะแดง ตอนนี้ เนาะค่ะ พอว่าเสร็จแล้วน้องเขาก็จะ เอาน้ำออก บางทีไม่ต้องเอาน้ำออกก็ได้ แต่ก็อยากเปลี่ยน แต่เป็นซอสเนี่ยค่ะมาตากแห้ง ตัวโคนอุ้มน้ำสูง ลักษณะคล้ายๆคุณสมบัติคล้ายๆพีทมอสอะค่ะ แต่ว่าเราว่าผสมดินกับตัวเนียนก็คือผสมตัวนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดินวัสดุปลูกอื่นอีกดีที่สุดเพราะว่า เมื่อเราเอาไปแช่น้ำพันยาค่ะ มันความชื้นมันจะสูงมาก มันจะอุ้มน้ำสูง
อันนี้ถ้า แหนแดง
บ่อใหญ่ แต่นี่เรามีพื้นที่เยอะแล้วบางทีเราออก ออกหน่วยอย่างเงี้ยก็จะ ก็จะต้องให้ให้เขาได้ที่ว่ากินเนี่ยค่ะกินพืชก็จะกินก็จะชอบ ก็กลายเป็นว่าแทนแต่ว่าเราจะให้หัวอาหารอย่างเดียวก็จะเอาพวกนี้ไปผสม